สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องขยับปาก สำหรับวันนี้จะพาทุกคนมารู้จักกับเด็กสาว ชาวอินเดียคนหนึ่ง ที่มีชีวิตโคตรน่าสงสาร เหตุเกิดในรัฐอุตตรประเทศ ซึ่งเป็นรัฐหนึ่งอยู่ทางภาคเหนือของประเทศอินเดีย ขึ้นชื่อในเรื่องของผ้าสารี ที่ใช้สำหรับตัดเป็นชุดของคุณผู้หญิงทั้งหลาย ถึงแม้เสื้อผ้าแบบตะวันตกจะใส่สบาย แต่ผู้คนก็ยังนิยมใส่ชุดประจำชาติของอินเดีย เนหาปาสวาน เป็นเด็กสาวคนหนึ่ง เธอเกิดอยู่ในเขตดิโอเรียของรัฐอุตตรประเทศที่กล่าวมานี้ เนหาเป็นเด็กหญิงที่ใช้ชีวิตเหมือนคนอื่นๆทั่วไป เธออาศัยอยู่ในครอบครัวใหญ่ของพ่อ ซึ่งมีทั้งปู่ ย่า ลุง ป้า อา และรวมถึงแม่ของเธอด้วย ดิโอเรียเป็นเขตชุมชนบ้านนอกค่อนข้างกันดาร พ่อของเนหาจึงจำเป็นต้องออกไปทำงานที่อื่น เพื่อหารายได้มาเลี้ยงครอบครัว เขาไปทำงานที่ไซต์งานก่อสร้างในเมืองลุธิอานา รัฐปัญจาบ ซึ่งอยู่ไกลจากบ้านกว่า 800 กิโลเมตร ครอบครัวของเนหามีคุณปู่ที่เคร่งครัดและเข้มงวด ทุกคนต้องใช้ชีวิตตามแบบฉบับของคนอินเดีย มีความเชื่อ มีศาสนาและพิธีกรรม ในขณะที่เนหาอายุได้ 17 ปี ก็เริ่มมีความคิดเป็นของตัวเอง เธอชอบแต่งตัวให้มีความทันโลกทันสมัย จนกระทั่งวันเกิดเหตุก็มาถึง เนหาได้ถือศีลอดมาตลอดทั้งวัน พอตกเย็น เธอใส่กางเกงยีนพร้อมกับเสื้อยืด มาร่วมพิธีกรรมทางศาสนา เมื่อคุณปู่ได้เห็นเธอใส่กางเกงยีน ต่อมความโกรธก็ทำงานถึงขีดสุด เขาด่าว่าเธอยกใหญ่ แต่เนหาตอบกลับมาว่า กางเกงยีนมีไว้ให้ใส่ และเธอจะใส่มัน หลังสิ้นสุดคำพูดของเนหา เหตุโต้เถียงลุกลามบานปลายขึ้น สุดท้ายก็กลายเป็นความรุนแรง คุณปู่และคุณลุงได้เข้ามารุมกระทืบเธอแบบไม่ยั้ง ตามด้วยคุณป้า คุณอา และลูกพี่ลูกน้องคนอื่นๆ ในครอบครัวอีกเกือบ10 คน ใช้ทั้งมือเปล่าและไม้ ทุบไปตามตัวของเด็กสาว สกุลตลาผู้เป็นแม่ของเนหา ได้แต่มอง และช่วยอะไรลูกสาวไม่ได้เลย จนกระทั่งเนหาสลบไป ญาติคนหนึ่งก็ได้โทรศัพท์เรียกรถตุ๊กๆ และอ้างว่าจะพาตัวเนหาไปส่งโรงพยาบาล แต่พวกเขาไม่ยอมให้สกุลตลาไปด้วย หลังจากที่รถตุ๊กๆมารับตัวเนหาออกไปจากบ้าน สกุลตลาผู้เป็นแม่จึงขอให้ญาติของตัวเอง ไปช่วยตามหาลูกสาวที่โรงพยาบาลให้หน่อย ญาติญาติฝ่ายคุณแม่ ต่างก็ช่วยกันตามหา แต่ก็ไม่เจอ ในเช้าวันต่อมา สกุลตลาได้ยินข่าวว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งแขวนคอตายจากสะพานเหนือแม่น้ำคันธกีที่ไหลผ่านทั่วภูมิภาค คุณแม่จึงรีบไปตรวจสอบ พบว่าเป็นร่างไร้วิญญาณของเนหา สกุลตลาหมดแรง ร้องไห้สะอื้น และเดินทางไปแจ้งความ ทางตำรวจรับแจ้งความเป็นคดีฆาตกรรมและทำลายหลักฐาน มีผู้ต้องสงสัย 10 คน ในนั้นมีคุณปู่ ย่า ลุง ป้า และอาอาของเนหา ลูกพี่ลูกน้อง รวมถึงคนขับรถตุกๆด้วย เจ้าหน้าที่ตำรวจระดับสูงเผยว่า ตอนนี้ได้จับตัวผู้ต้องสงสัย 4 คนแล้ว ประกอบไปด้วย ปู่ ย่า ลุง และคนขับรถตุกๆ ส่วนผู้ถูกกล่าวหาที่เหลือ ตำรวจกำลังตามล่าอยู่ อามานัทผู้เป็นพ่อ ขณะที่ยังอยู่ที่ไซต์งานก่อสร้าง เขาได้ทราบข่าวการตายของลูกสาว ถึงกับใจสลาย รีบเดินทางกลับบ้านเกิดด้วยความเศร้า พร้อมเล่าว่าที่เขาทำงานหนักทุกวันนี้ ก็เพื่อหาเงินเปิดโอกาสให้ลูกๆได้ร่ำเรียนหนังสือ ศกุนตลาก็กล่าวด้วยความช้ำใจว่า ลูกสาวของเธออยากเป็นตำรวจ แต่ตอนนี้ความฝันของลูกสาวคงไม่มีทางเป็นจริงแล้ว และยังพูดต่ออีกว่า ญาติฝ่ายสามีมักกดดันให้เนหาออกจากโรงเรียน และดุด่าเนหาอยู่ตลอด ไม่ว่าเธอจะสวมใส่อะไรก็ตามที่นอกเหนือไปจากชุดอินเดียโบราณ นอกจากเรื่องราวชีวิตสุดน่าสงสารของเนหาแล้ว เด็กๆและผู้หญิงในอินเดีย ก็ยังต้องเสี่ยงที่จะเจอความรุนแรงในรูปแบบต่างๆจากคนในครอบครัว บางคนถูกบังคับให้ทำแท้ง หรือถูกกำจัดตั้งแต่เกิด เพราะว่าคนอินเดียอยากได้ลูกชายมากกว่า และพอโตขึ้นก็มักเจอกับการเลือกปฏิบัติและถูกทิ้งขว้าง ผลการสำรวจเมื่อ 3 ปีก่อน ระบุว่าการมีอคติทางเพศทำให้เด็กหญิงที่มีอายุต่ำกว่า 5 ปีในอินเดีย เสียชีวิตเฉลี่ยปีละ 240,000 คน เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเรื่องราวของเนหา ที่ต้องมาจบชีวิตเพียงเพราะแค่ใส่กางเกงยีน จิตใจของผู้ใหญ่ทำไปด้วยอะไรกัน ขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องขยับปากด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ